สวัสดีครับผมเพชรดอลล่า ส.บุญผลครับ
อ่ะวันนี้ร้อยเท่าไหร่ครับ
102 ปอนด์ครับ
หรือว่า45นะกับคู่ต่อสู้เราเคยชกเขาไหม
ไม่ครับ
ไม่วันนี้เราสูงเท่าไหร่
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ประมาณ50
ปีนี้อายุ
14 ปีครับ
เมื่อกี้เกินอยู่เท่าไหร่
เกินอยู่ 0.8 ครับ
จุดแปดก็เอาเกินกันทั้งคู่นะก็จุดแปดนี่ใช้เวลาสัก20 นาทีก็น่าจะผ่านนะซ้อมมาที่ไหนซ้อมมาจากจังหวัด
อุบลครับ
ซ้อมมาเป็นอย่างดีนะอยู่กับทีมงานนะพี่วุฒิเลยนะโอ้โหนี่ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ชนะน็อกราชประชาครับ
ที่
เยาวชนกองทัพอากาศครับ
แล้วก็ก่อนหน้านั้น2 ไฟต์เป็นไง
แพ้ครับ
<laughs> เอากลับมาแจ้งเกิดและ45นี่เราเคยชกบ่อยไหม
อะไรครับ
เนี่ยวันนี้ร้อยเนี่ยน้ำหนักนี่เราชกอยู่บ่อยไหม
ชกประมาณ2 ครั้งครับ
2 ครั้งชกมวยไทยมา รวมบ้านนอกถึงกี่เกิน50ไหม
เกินครับ
เกินนะมึงกรุงกี่ครั้งละ
อะไรครับ
ในเมืองกรุงกี่ครั้งละ
ประมาณ6 ครั้งครับ
6 ครั้งก็ถือว่าเชนสนามแต่ว่าอ้อมน้อยไม่เคยมาแน่ครั้งแรก
ไม่ครับ
อ่ะวันนี้เป็นคนจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยช่อง3วันนี้
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสู้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณน้องชายขอให้โชคดีครับนี่ครับเนื้อตัวปึ๊กแล้ว
สวัสดีครับผมเพชรพยัคฆ์ลั่นศรีขอรภูมิครับ
วันนี้เจอใครครับ
เจอเพชรดอลล่าร์
เคยชกกับเขาไหม
ไม่ครับ
ว่าช้ามาตอนสอบเกินไม่เท่าไหร่
เกินไป2 เกือบ 3อันนี้ก็
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
เหลืออยู่ประมาณ
จุดเท่าไหร่ จุดสี่ก็อีกสัก15 นาทีก็ผ่านนะเราซ้อมอยู่ที่
ลั่นศรีขอรภูมิครับ
จังซ้อมมากี่วันรอบนี้
ซ้อมมาเกือบ3 อาทิตย์ครับ
เราเป็นมวยสไตล์ยังไง
สไตล์ก็เดินก็ได้ถอยก็ดี
เอาบูก็ได้ฝีมือก็ได้คู่ต่อสู้มีอะไรไหมคู่ต่อสู้เห็นไหม
ก็สู้เดินจับในครับ
จับในเราสูงกว่าไม่คิดว่าเราได้ลอยหน่อยไหมวันนี้หรือว่า
ลอย
ได้ลอยกว่านะ
นิดนึงครับ
ล่าสุดผลงานเป็นไง
ล่าสุดก็ชนะเพชรน้ำหนึ่งแล้วก็
ที่ไหนที่
ที่ ขวาวสินนรินทร์สุรินทร์ครับ
แล้วก่อนหน้านั้น2 ไฟต์เป็นไงชกบ้านนอกหรือว่าชกในเมืองหลวง
ชก บ้านนอก
บ้านนอกหมดเลย ชกในเมืองกรุงกี่ครั้งอ่ะตอนนี้
3ครับ
3 ครั้งกลางวันเคยชกไหม ไม่เคย
เคยชกไปตอนเย็น
อ๋อตอนนี้แล้วคิดว่าวันนี้ชกกลางวันมันมีผลสำหรับเราหรือว่าไม่ใช่ปัญหา
ไม่
ซ้อมมาดีนะลูกหลานจากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ฝากเชียร์เลย
ฝาก ชาวจังหวัดสุรินทร์ช่วยเชียร์ด้วยนะครับผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายไปรถได้เลยโอเคโชคดีครับผม